เดดบายไม่ทำประตูทางออกเยอะๆแบบเกมนี้
<laughs> แค่สองประตูยังไล่ยากเลย
ก็เพิ่มโหมดใหม่ไงเพิ่มโหมดผี2คน8มันต้องมีคนตายแน่ๆผี2คน8 อุ้ยชุดสวย
มีแต่ มีแต่มอสอะ
ชุดอะไรอ่ะ สี่
สวัสดีครับผม
อยู่ทางไหนกัน
พี่ออฟบอกว่า YouTube ก็ดูแล้วก็กระตุกเหมือนกันแฮะ
แน่ ไม่ปิดไฟเหรอปิดไฟเนียนเหรอ เปิดไฟแล้วแบบ เห็นนี่แล้วปิดไฟปุ๊บ
อ๋อมีคนปิดไฟด้วยเหรอ
ใช่
ทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหน ดีนะเกมนี้มันทางออกมันยังตายตัว
เอาเดี๋ยว
ทำยังไงนะ
เราตกใจ หรือว่าจะกดตีไปได้
อุ้ย ตื่นเร็วจังวะ
แน่
<laughs> ได้ยินเสียงดังแอด อ๋อข้างบนมีจุดอันนี้ด้วยเหรอจุดจุกคนที่มันบังทางอยู่
ใช่ แน่แน่แน่มันออกไปประตูแล้วนะสีฟ้า
ประตูหลังเลยนะ
ไม่รู้ว่าดูไม่ออกน่าจะประตูหน้าปะ
หน้าคืออีกฝั่งที่เขาวิ่งมา นี่อะไรมันเนี่ย ปากปากโอ้ย เฮ้ยอีนี่มันรอว่ะอีนี่มันรอทำอะไรเขาวะ โอ้ย โอ๊ย
ประตูอยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวฝั่งนี้เต็มไปหมดเลย
โอ้ยไปไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวออกมาละ
เขาเอาไอ้ผู้ชายนี่ออกก่อน ตีไม่โดนเหรอวะ แค่นี้ตีไม่โดนเหรอเออตีไม่โดนเหรอฮือ เออตีไม่โดนเหรอฮือ <laughs> ฆ่าเราใช่ป่ะ
อ้าวแล้ว มันต้องกด F อะเวลามันล้มอะ
อ่า มันจะมาชุบกันได้ไหม
ลุงอยู่ไหนวะ
ลุงเหมือนไม่รู้ไปไหนละ
นี่ เห็นอะไรละเลือดเขาเต็มเลยไง
อ๋อเออว่ะเขาก็เลือดเกือบเต็มแล้วนี่ว่ะ
เดี๋ยวกีตาร์ค่ะลุง
อ้าวเขาวิ่งมาตรงนี้แล้วเขาหาทางออกไม่เจอ ชอบมากันตรงนี้นักใช่ไหม
อยู่ไหนวะเนี่ย
เขาได้ยินเสียงประตูเปิดปิดอยู่นะแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าใช่คนหรือว่าพวกเรา ลุงอยู่ไหนนะ
กลางทุ่งอะ
อ๋อโอเคฝั่งนู้น ทางนี้มีทางลงทางหนึ่ง ทำไมลุงมาอยู่กลางทุ่งวะเนี่ย
แน่ มันอยู่แถวนี้ นี่ดูหนังสด กูตัด สุดโจ๊กเลย
แล้วลองคลิกขวาแล้วก็ไปใส่คนเฮ้ยมันติดแถบเขาแต่เขาติดจุดจุกออกไม่ได้ <laughs> เห็นปะเห็นปะ
ตกใจ
มันติดจุดจุกเขาอะไอ้มันมีตู้จุกอยู่ตรงนี้เขาออกไปทางนู้นไม่ได้
เห็นเห็นเห็น นั่นนั่นนั่น โอ้โหสองตัวเลย
มึงทำอะไรกูมีแถบอยู่ตรงนี้มึงทำอะไร มึงทำอะไรอีกแถบหนึ่งของกูเนี่ย <laughs> อีนี่โดน3แถบเลย <laughs>
อืม
อีนี่โดน3แถบเขาเลย
อืม
<laughs> เอ้ยเอ้ย อีกมาแล้วเอาไม่โดนว่ะ เกมพลิก <laughs> เพียงเพราะเธอเหยียบแถบ เขาลืมไปแล้วว่าเขาตั้งแถบไปที่ไหนเนี่ย มุมไหนวะ มันจะอยู่กลางที่ไหนสักที่นะ พี่เจ้คนนั้นมันวิ่งกระโดดลงมาตรงนี้ เอ้าไม่ลงอ่ะ
เงียบกิ๊บ
ไปป้อนป๊าป๊ากันนะ
เงียบกิ๊บ
ใต้ดินเหรอ พี่ทางลงใต้ดินอยู่ไหน
โอ้ยออกไปแล้ว
นั่นไง
อย่างไรฆ่าได้คนหนึ่ง
บันเทิงตรงที่วิ่งติดแถบทั้ง3แถบนี่แหละ ยอดมาก 2 คิว
อืม
<laughs>
ด่านอะไรอ่ะ
ด่านที่เราชอบกันอะ ที่ไม่ใช่ด่านลานบ้านกว้างอะ อีกด่านหนึ่งอะ
อืม กำลังดิ้นกันอยู่เลย
<laughs> ใครหัวเราะ
ตอนนั้นไปไหนอะ ไอ้วางกับดัก ตรงรถอะ
กับดักรถเหรอ กระดูกกันเหรอ
อ๋อทำอยู่ใช่ปะโอเค
ใช่
ทำให้มันช็อตอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ แมตช์ไหนนะที่ฆาตกรวิ่งมาแล้วมันล้มกันด้วยกันอะ
โอ้โห
วิอะไรอ่ะนะ เรื่องแสงละ
เฮ้ย น่าจะเจอคนละ
ด่านนี้ เขาควรจะ คนมันชอบไปจูตรงมุมไหนกัน
ตรงซอกอะ วางกับดักเหรอ
อือฮึตรงนี้ได้ไหม ได้เหรอเนาะ
บ้านเข้าทางไหนวะ
ฝั่งนู้นล่ะ ตรงนี้เหรอซอกแบบนี้เหรอคนมาป้าตรงเนี้ย
ใช่ใช่
ไม่ค่อยมาเนาะฝั่งเนี้ย อันนี้ปั่นแล้วใช่ป่ะ
ลงทางไหนวะ เก็บเลือดก่อน พี่ปู่ยังไม่ตื่นเลย
มันต้องดักไกลๆอ่ะ เพราะว่าตรงนี้น่าจะดักไม่ได้ผลเดี๋ยวขอย้อนกลับไปก่อน ปู่ยังไม่ตื่นแสดงว่าอีพวกนั้นยังไม่ได้ทำอะไรมาเลย กระตากกระตุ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 ก อ่ะตรงนี้คือจุกเด็ก
อ๋ อวนกลับมาที่เดิม
ถ้ามันทะลุพรวบลงตรงนี้มันลงแน่นอนเหยียบแถบ
หาใต้ดินไม่เจอ
แต่บ้านมันสว่างมากเลยนะด่านเนี้ย
บ้านใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
ปู่อยู่ใช่ทางลงบ้านใหญ่
อืม
เดี๋ยวเขาไปดักทางประตูน้อยฝั่งโน้น
ตื่นเหรอ
มันตื่นแล้วมันจะมีบันไดฝั่งบ้านเล็กนู่นอีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเขาวิ่งไปดักกัน เขาคิดว่าประตูนั้น
โอ้โหเห็นละ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงขึ้นมาประตูนี้จริงด้วย
โอ้ยอยู่ข้างล่างหมดเลย กูมาแล้วค่ะ
จ้าเอ๋ คอนนี้ปั๊บปั๊บ ปั๊บ โออะไร
อืม
พิมพ์อะไร <laughs> เห็นปะ <laughs> ปุ่มแชทอะชอบโดนว่ะชอบโดนปุ่มแชท มึงเหยียบแถบช้า จะเหยียบแถบไหมจ๊ะ
ตัวอยู่ข้างบนเนาะ
เฮ้ยมันมีปุ่มมันมีโต๊ะจุกตรงนี้
อืม
ใช่เหรอวะ
เติมเลือดให้ลุงก่อนนะคะ อุ้ยข้างล่างข้างล่าง
ปั๊บ
จ้าเอ๋จ้าเอ๋
เออเปียะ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 เออ เมื่อยมือ
อุ้ย อะไรนะวะ ลงข้างล่างหรือเปล่า
เมื่อยมือ
ตาย
<laughs>
บัก
แถบ <laughs> เชื่อแถบ
เฮ้ยทำไมเซอร์มันดิ้นดอกดิกดุกดิกอย่างนั้นนะ มาดูดิ
บั๊กเหรอ
มาดูดิ
ไหน ไหนอ่ะ โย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 
เอาเข้าไป ถ่ายรูป
เป็นไรอ่ะ
<laughs>
โอ้นี่แบบว่ากับดักเราแรงไปหน่อย ดูดิดู
เหมือนไอ้เนี่ย ที่มันดิ้นตรงปั๊มน้ำมันอะ
<laughs> เออ
ฆ่าได้สอง รีบหิวรีบหิว
ประตูใต้ดินเหรอ
เติมเลือดรัว
มันอยากขอลองวิ่งไปดูฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นมันมีทางลงปะจำไม่ผิดก็ นั่นไง อะไรอ่ะ
ๆไหนนะ
นั่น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 
โอ้นี่ไงเดี๋ยวเราให้ละ
ไปไหน เข้าบ้านปะ
ไปไหนแล้ว
ไปไหนวะ
อุ้ยนู่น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 
มันไปตอนไหนวะน่ะ
ดุกดิกดุกดิกอยู่เลย
ว่าลงล่างวะ เขาลงไปรอ ล่างหรือบนดูให้หน่อยนะ
นู่นนู่นนู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างบน มันจะไปฆ่าปู่ไปวะ
เขาซอก นี่ตรงไก่อะ
ตรงไก่ ไก่ฝั่งนู้น
เขาซอก
ไหนวะ
ตาย
ไก่ละงมมากอะตรงเนี้ยกระตุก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  เย่
53แล้ว
<laughs> สุดยอด New Unlockable อะไรวะอ๋อวิดีโอ โอ้โหค่าสาม